สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เป็นมีดโบวี่ครับ อันนี้เราชุบดำเลยนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงครับ ปลอกสแตนเลส มีกาดให้เรียบร้อยครับ ด้ามไม้พยุงดำ สันจะหนา 6 มิลนะครับ กว้าง 2 นิ้วพอดีครับ กว้าง 2 นิ้วพอดี เป็นมีดโบวี่ครับ ทางหลังจะเป็นฟันเลื่อยนะครับ มีฝักทำจากท่อ PVC แถมให้หนึ่งอันนะครับ ท่านท่องเที่ยวเดินป่า พกพาสะดวกสบายนะครับ ใส่เข็มขัดได้ครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 2567 นะครับ ถ่ายทอดสด มาดูคมกันครับ คมก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นมีดโบวี่นะครับ พกพาไปเที่ยวเดินป่าครับ ความตัวมีดยาว 9 นิ้วนะครับ ตัวมีดจะยาว 9 นิ้วพอดีครับ ตัวเลขสวยครับ ยาว 9 นิ้ว ด้ามจะยาว 6 นิ้วนะครับ ด้ามไม้พยุงครับ เราใส่ปลอกสแตนเลสให้มีกาดครับ ใส่กาดให้เพื่อความสวยงามครับ มีดโบวี่ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ เป็นมีดโบวี่ครับ พกท่องเที่ยวเดินป่านะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ มีสินค้าพร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ